เย้
ขอแสดงความยินดีด้วยกับ
หนูใกล้เคียงสุด
แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนูใกล้เคียงสุด
หนูใกล้เคียงสุด
หนูทายอะไร
2-1
ก็ถือว่าใกล้เคียง ใครทาย 3-3 นะครับ
เอากูเองฮะ
<laughs>
นะเด็กผีช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะฮะกด นิ้วโป้งกันมาเยอะๆนะครับชนะอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วก็
เออ
โอเลกุนาโซชาทำสถิติยังไม่แพ้ใครตั้งแต่มาคุมทีม
10 เกม
10นัด
10 เกมชนะ9นะครับ
เสมอ 1
เสมอ 1
แล้วก็ขึ้นที่5นะแล้วเดี๋ยวไปลุ้นนะครับแมนซิตี้ชนะ อาร์เซนอล
ค่ะ
ฮะ
แมนยูจะได้อยู่ที่5ถาวรไปเลย
ครับ
สักทีเหอะ
นะแล้วก็แมนซิตี้ก็จะได้ไล่บี้ลิเวอร์พูลเหลือ2แต้ม
ค่ะ
นะครับ You are my soldier
My soldier,
my only soldier
my only soldier, you make me happy
you make me happy when sky are gray oh you
when sky are gray. Can
fucking dear but please don't take my
อะไร อะไรจริงๆ
My soldier
soul far away
away. Hey เอาอีกไหม
You are my soldier my only soldier you make me happy
My soldier, my only soldier, you make me happy
when sky are gray Oh Alan Shearer you fucking dear Oh please don't take my soldier
when sky are gray. I don't cheer no fucking dear like soldier away.
away you are my ฮะ
เอ้ ยพอแล้ว
อย่างนี้คือไม่เอาพอสของผมแล้วนะ
อะไร
จบแล้วนะจบที่โซชานะ
ใครมาเอาไม่เคยอยากได้
โอ้ ย
จังหวะนี้แล้ว
ไม่เคยอยากได้ไอ้โปเชติ้
โอ ย
โอ้ย
โน่เนี่ยมัน
โอ
ค่ะ
เดี๋ยว้แมว
ย นะ
โปเชติโน่เจอโซชาผลเป็นไง
แมนยูชนะ 1-0
แล้วจะไปใครจะไปเอา
เย้ เดี๋ยวค่าฉีกสัญญา
ใครจะไปเอา
พูดเองนะพูดเองนะ
โซชาเท่าไหร่นะ
สาบาน
ค่าฉีกสัญญาโซชาเท่า17ป่ะ ฉีกไปเลย17ล้านปอนด์เอง
ผมจะบอกให้นะโปเชติโน่คุณแมวเพชร
ฮะ ครับ
อยู่อีก8 ปีก็ไม่ได้แชมป์อะไร
<laughs>
เพราะเป็นคนที่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีดวงไม่มีวาสนา
ไม่มีความเป็น the winner นะ
ก็ดูสิอยู่ดีๆตกรอบบอลถ้วยสองถ้วยติดต่อกันใน 5
นั่นน่ะดิ
4-5 วันน่ะ
วันใน 4 วันใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ไม่มีวาสนา
เกือบจะได้แชมป์เกือบจะได้แชมป์ก็
ไม่ถึงนาที
อยู่ดีก็พลาดซะเองนะ
นะช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆหน่อยนะฮะ ให้ผู้ชมเยอะๆหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาพูดถึง
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งหลังเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่ามันเป็นยังไงแมนยูต้องบอกว่าอย่างนี้เลยคุณแม่เพชร
บอกว่าอะไรฮะ
ครึ่งหลังดูไปก็ส่ายหัวไป
หืดจับไหม
ดูไปก็บ่นไป
โดนเลสเตอร์เขากดดันเกือบตลอดเลย
ก็เรียกว่าโดนขย่มอยู่ข้างเดียวนะฮะเลสเตอร์จากครึ่งแรกเนี่ย
ค่ะ
บอลครองบอลเนี่ยแมนยูดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะช่วงครึ่งชั่วโมงแรกพอหลังจากที่
อืม นำ
15 นาทีสุดท้ายพอนำปุ๊บแล้วเนี่ยเลสเตอร์เขาค่อยๆ
อ่า กดดัน
ครองบอลได้มากขึ้นเรื่อยๆบุกได้
ค่ะ
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เรียกว่ามันก็
ไม่ชัดเจน
ไม่ถึงบุกกระหน่ำ
คือช็อตจบยังไม่ได้ชัดไหม
แต่ครึ่งหลังเนี่ยผมไม่คิดว่าเลสเตอร์จะบุกได้เยอะขนาดนี้เลยนะ
แต่เลสเตอร์ครึ่งหลังเนี่ย
กระหน่ำ
บุกค่อนข้างชัดเจนแต่ว่า ถ้าไปเทียบกับวันที่เจอกับสเปอร์อันนั้นแบบงงหัวไม่ขึ้นเลย
ฮะ
อ่า
แต่อันนี้ยังพอลืมตาอ้าปากได้
อ่า
DKR ยังไม่ได้เซฟมาก
มีลูกนั้นไงฟรีคิกอ่ะใครยิงนะ
อ่า
มีลูกฟรีคิกกับลูกที่ ไอตัวสำรองลงมาคุณแมวเพชรไอตัวใหม่ไอกาสเกิลอะไรนั่นน่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่านชื่อไม่ออก
ฮะ
นะแล้วก็มีลูกที่วาร์ดี้ตีลังกายิง
อ่า
นะที่เป็น
ใช่
อ๋อ
super save
ที่หนูไม่ได้ดูอะนะ
อืม หนูไปไหนมาตอนนั้น
หนูไปเข้าห้องน้ำ
ไปขี้น้องพี่ชี่ไปขี้มานะฮะ
อ๋อ <laughs> พี่เข้าไปแป๊บเดียวเองนาทีนึงโอ้โหพี่
อ้าวเหรอ
หนูไปส่งอีเมลก็พอแล้ว
อืม
มันมีส่งอีเมลกับส่งแฟกซ์ไง
อ๋อส่งแฟกซ์กันนานกว่า
เออหนูไปส่งอีเมล
เราส่งอีเมลแป๊บ
อ๋อส่งอีเมล
เออเออแป๊บเดียว
เดียว แล้วมีส่งอีเมลส่งแฟกซ์แล้วมีอย่างอื่นไหมมีส่งอย่างอื่นไหม
มีสองอย่างพอแล้ว
อ๋อสองอย่างพอ
ส่งหัวใจก็ได้นะคะ
ส่งหัวใจขอหัวใจน้องพี่ชี่หน่อยครับ
อ่า
นะฮะ
ผมไงเคยไปส่งไปรษณีย์
ครับเป็นไงฮะ
ขี้แตกก่อนถึงบ้าน
เอาทำไมอ่ะ
เมา
พูดแบบนี้อะไรเอาแล้วที่มันดีๆสักอย่างก็ได้เนี่ย
ไม่แบบรถติด นี่บอกว่าล้อ ไปเหยียบตะปูรถแฟบไปล้อแฟบไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแหละ
ทำไม นี่คนนี้ไงคนนี้โดนล้ออ๋อสมัยนี้เขาเรียกว่าล้อแฟบเหรอ
เออเขาเรียกว่าล้ออะไรล้อแบนล้อแบนใช่
เขาเรียกว่าล้ออะไรนะคุณบาบู
อะไรพูดถึงอะไร
มันแบนเลยป่ะมันแบนเลยป่ะ
ยัง ไม่ได้แบนแต่ว่ามันขึ้นเตือน
อือฮึ ครับ
มันขึ้นเตือนที่หน้าจอนะหน้า
อ๋อ
อืม
จอตรงพวงมาลัยนะครับอ่ะครึ่งหลังเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่เรา วิเคราะห์ไปก่อนในช่วงพักครึ่ง
ว่าเลสเตอร์เข้ามาแน่
ค่ะ
เลสเตอร์เขาเร่งแน่เขาเร่งใส่แน่เพราะว่าบอลเขาตามอยู่ลูกหนึ่ง
อ่า ครับ
ก็ตามธรรมชาติของบอลตามกับบอลนำ
ฮะ
ค่ะ
นะบอลนำก็พยายามเล่นแบบรักษาสกอร์แมนยูครึ่งหลังก็ไม่แลกแล้ว
อืม
ค่ะ
ใช่
นะครึ่งหลังไม่เล่นเกมรุกแล้วก็เล่นแบบปกป้อง
อืม
ฮะ
นะเล่นแบบ ให้บุกเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอโต้
หูนี่แมนยูตามลิเวอร์พูล
แต่ว่าจังหวะโต้เราก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยนะ
13 แต้ม
13อะไรนะฮะ
จังหวะโต้เราก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะ
จังหวะโต้ก็มีโอกาสบ้างแต่จบไม่เด็ดขาดเราจะเห็นว่ามีอองโตนี่มัสยาวมีลูกากูที่ได้ยิง
อืม มีลูกากูช็อตสุดท้าย
นะฮะจังหวะโต้ที่ขึ้นไปสวยๆ
อืม
ค่ะ
นะแต่ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ดีพอแล้วแมนยูครึ่งหลังเนี่ยแสดงเจตนาชัดเจนว่าเอา
ครับ อ่า อุดมั่นใจ ในเกมรับ
park the bus เลย
เอาฟิลโจนลงมาอย่างเงี้ย
นะฮะ
ฟิลโจนเนี่ยจังหวะที่ฟิลโจนลงมานี่ชัดเจนมาก
แล้วก็อเล็กซิสซันเชสนะฮะครึ่งแรกนี่โดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร
ครับ ก็สมควรโดนเปลี่ยนตัวออกนะฟอร์มอย่างนี้
ค่ะ
ก็เล่นยังถือว่า มัน
ไม่คุ้มค่าเลย
ไม่ได้ดั่งที่หวัง
ค่ะ
อืม
นะก็เลยเอาองโตนี่มักซิยาวลงมาเนี่ยเกมมันก็ดูวูบวาบขึ้น
ครับ
นะเพราะไปกับบอลได้ดีนะฮะล็อตเลาะได้ดีเรียกฟาวล์ได้นะครับแต่ก็ยังบางจังหวะก็เฉยๆขี้เกียจใช่ไหม
เรียกฟาวล์ได้ แล้วลินการ์ดอะลินการ์ดอะ
วันนี้เรื่อง man of the match ของแมนยูเลือกยากไหม
ผมให้
ป๊อกบา
ให้ใครดีครับ
ก็ต้องให้ป็อกบาไหม
แรชฟอร์ด
ให้ป็อกบาไหม
ผมให้เอเรรานะถ้าเอาจริงอ่ะ
อ้าวเอเลล่าจะปิดทองหลังพระมากกว่า
ผมว่าเอเรราวันนี้มีส่วนสำคัญกับเกมเยอะมากนะทั้งเกมรุกก็ขึ้นมา
ครับ
เชื่อมบอลมาเปิดบอลมาผ่านบอล
เขาไม่ค่อยทำเสียนะ
ไม่ค่อยทำเสียจ่ายบอลง่ายๆก็เล่นง่ายๆ
หรือเราจะผ่ากอเลยให้ลูกากูเลยเพราะว่าจังหวะตู้เย็นกระชากจังหวะบังอะไรเนี่ยก็โดดเด่นนะวันนี้
จังหวะไปมุมธงอะไรเงี้ยนะ
แล้วได้สับไกลด้วยนะ
เราลงมาเล่นเกมรับอีก
เออ
อ่า
ใช่ไหมมีลงมาเล่นเกมรับได้ด้วย
ช่วยเกมรับเกมรุกก็มีประโยชน์
ใช่ ถูกต้องทั้งลุกและรับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ วันนี้ก็
ให้ป๊อกบากับเอเลล่าสองคนนี่แหละน่าได้
เอเรร่ากับบ็อกบานะเพราะว่าอย่างแรดฟอร์ดก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าโดนลักพาตัวหายไป
ยกเว้นจังหวะ
ค่ะ
นะ
จบสกอร์ซึ่งคมทีเดียวเลยฮะ
ลินการ์ดก็คนว่าเยอะ
ลินการ์ดวันนี้ก็ไม่ดี
บอกว่านอกจากลูกขยันแล้วก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยไม่มีเล่นพื้นๆพูดง่ายๆว่าพื้นๆนะแล้วก็
อืม อืม
นะก็ถือว่าวันนี้ แมนยูเล่นเกมรับได้ไม่มีความผิดพลาดแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
อาจจะมีบางจังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆปล่อยให้เขามง
อืม
แต่บางจังหวะเลสเตอร์เขาก็ทำดีด้วยก็จะไปโทษแมนยูว่ารับไม่ดีไม่ได้ก็คือโดยรวมมันถือว่าดีมากไม่
เลสเตอร์ก็ทำได้ไม่ดี
เขาก็จัดเต็มเลยนะตอนหลังอ่ะกองหน้า3คน
พลาด ใช่
คุณวิกรมถามว่าทรงนี้จะรอดปารีสไหมเฮีย ก็พูดตรงๆนะ
ฮะ
ว่ารอดยาก
<laughs> ขอทีเสียงก่อนทีนี้
แต่
รอดยาก
เปปารีสไม่มีเปใช่ไม่มีเนย์มาร์แล้วนะ
พูดตรงๆไม่มีเนย์มาร์ก็เบาไปเยอะ
ก็ยังยากอยู่ใช่ไหม เออแต่ก็ยังมีเอ็มบัปเป้
ไม่มีเนย์มาร์ก็เบาไปเยอะ ก็ยังมีเอ็มบัปเป้อยู่
คาวานี่
คาวานี่
นะ
เออ ยาก
เอ็มบัปเป้เนี่ยน่ากลัวสุดแล้ว
อืม
น่ากลัวสุดแล้วตรงเอ็มบัปเป้นี่แหละนะ
คือถ้าจะหาคนที่จะมาเป็นเปเล่สองไอเนี่ยใกล้เคียงสุดแล้วล่ะ
ก็เปเล่เขาพูดเองนะ
บอกเองเลยใช่ไหม
คือเปเล่เนี่ยเขาล่าสุดเขาให้สัมภาษณ์เรื่องเอ็มบัปเป้เขาบอกคนนี้เนี่ยแหละเอ็มบัปเป้
ฮะ
นี่แหละคือ new เปเล่เ
เอาของ
อ่า
อ็มบัปเป้มันทำหน้าอย่างเงี้ย
จริง <laughs> กูอยากเป็นเปเล่
ไม่ใช่บอกมึงไม่น่าพูดมึงไม่น่าบอกกูเลย
เพราะว่าถ้าชมใครหรืออะไรใครมันจะไม่ค่อยดี
เชียร์ใครแพ้หมด
ก็คือลุงเล่ตรงข้าม
เออ
ฉายาของจริงอันนี้
ลุงเล่ตรงข้าม
ผลงานระดับโลก
อืม
เคยบอกโคลัมเบียเป็นแชมป์โลกอ่ะ
เป็นไงฮะ
อืม
ตกรอบแรก
<laughs>
โดนยิงอีกคนนึงไอ้
ปี 94ที่สหรัฐอเมริกา
ปี 94
อ่า
ใช่ไหม
ตกรอบแรก
สภาพความฟิตนักเตะสภาพความฟิตนักเตะมีคนบอกว่าเหมือนเลสเตอร์ความฟิตดีกว่าว่ะ
ฟิตกว่าไหม
หลังๆบ็อกบาเหมือนหมดอย่างเงี้ย
คือ
ฟิตกว่า
แมนยูเขาใช้ผู้เล่นเนี่ยชุดเดิมเนี่ย
ค่ะ
ของโอเลกุนาโซชาเนี่ยใช้ผู้เล่นเนี่ยชุดเดิมเนี่ยยืนเป็นหลักเลยนะ
ก็ rotate แล้วก็เป็นแบบเกมนั้นไง
พอ rotation แล้วมันก็ไม่ค่อยดีวันนี้ก็เอากลางที่ดีที่สุด3ตัวมาหลังก็ชุดเดิมเลยเนี่ยแผง back four เนี่ยก็จะเปลี่ยนแค่เต็มที่ก็แค่คนเดียวนะเอาฟิลโจนสลับกับเอริกไบยี่
ค่ะ
ครับ
อืม
กองหน้าก็ชุดเดิมเนี่ยแหละก็จะมีแรดฟอร์ดมีลินการ์ดมีอองโตนี่มักซิยาวนะมันก็เลยแล้วก็เล่นค่อนข้างที่จะเกมเนี้ยนะฮะเขาเพิ่งเล่นมาเมื่อกลางสัปดาห์
อ่า
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านั้นเขาเพิ่งเล่นเมื่อวันศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดอาการอ่อนล้าแต่
ครับ
อืม
ผมมองนะ ไม่ต้องไปคิดมากโซชาอย่าไป rotate อย่าไป rotation มาก
อืม ฮะ
จัดดีที่สุดนัดต่อนัดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถ้าใครมันเจ็บใครมันไม่ไหวค่อยเปลี่ยนเอาตรงนั้น
เออเออเออ ถูกใช่
ค่ะ
นะเอาตรงหน้างานเอาไม่ต้องแบบไปคิดมากเดี๋ยวจะนัดนั้นเดี๋ยวจะนัดนี้
อืม
นะครับเอาชนะให้ได้ไปก่อนเอาดีที่สุดไปก่อน
ค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆไหม
ครับ ซึ่งที่ผ่านมา10 นัดนี่ต้องบอกว่าผลงานนี่ดีเลิศเลยนะ
ดีมากดีมาก 10 นัดชนะ9แล้ววันนี้
อืมดีเลิศ ครับ
เป็นอีกเกมหนึ่งที่รักษาคลีนชีทได้
เออ
อืม
นะครับแล้วตอนนี้แฟนผีก็กระดีกระดาหน่อยก็มีแซวด้วยนะบอกไงเล่นในบ้านเราชนะเลสเตอร์ไม่ได้
ว่า
นี่ไงไปเยือนเลยอะไรเงี้ยก็ว่าแต่อย่าไปแซวเขาอย่างนั้นเพราะเดี๋ยวเขาบอกแล้วมึงโดนกู
อืม นี่ไปเยือนเลยเออ
3-1 ละ
อ่า
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ดูฟอร์มแม็กควายเป็นไงน้องพี่
อยากได้จังเลยอ่ะอยากได้สองคนเลยได้ไหมทั้งแม็
แม็
มีใครบ้าง
กควายทั้ง
กควายชี
มีใครบ้าง
ชีเวล
เวล
มีใครบ้าง
แม็กควายชีเวล
แม็กควายนี่
แม็กควายเนี่ยเอามาเป็นริโอสอง
เออใหญ่แต่ว่าไม่อืดใหญ่ไม่อืดนะ
แมว
อะไรฮะ
ใหญ่ก็ใหญ่พอพูดใหญ่ก็พอไม่ต้องเน้น
ไม่คือมันจะมี
แม็กควายนี่ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่ไม่อึด
มันมีช็อตหนึ่งที่แม็กควายวิ่งหวดกับลินการ์ดมั้งถ้าหนูจำไม่ผิดอ่ะคือเขาดูช้านะแต่เขาก้าวกว้างอ่ะ
อืม อ่า เอาโหเพิ่งเคยเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยก้าวกว้าง
ก้าวกว้างไง
ก้าวยาว
เออก้าวยาว
ก้าวกว้าง นี่มันภาษาอะไรกวางตุ้งเนี่ยก้าวกว้าง
คำศัพท์ฝรั่ง เออเขาก้าวยาว
ก้าวยาว
เออถึงแบบ
แล้วก็ทางบอลดีมีความเป็นผู้นำสูง
ใช่
แล้วมีคนบอกดีกว่าไอ้คูลิบาลีเนี่ยนี่ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าไม่ต้องมาปรับตัวด้วยซื้อมาแล้วมันใช้ได้เลยเพราะมาเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว
เออ ถูกต้อง
80เอาไหม
ก็ต้องจ่ายนะผมว่าถ้าเลสเตอร์ตอนนี้เขาขายเนี่ยเขาไม่ขาย80แล้วล่ะ
80 ล้านปอนด์
ค่ะ
นะเผลอๆเขาจะขอแบบเฮ้ยแมนยูเหรอ ขอเฮียล้านหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมไอ้ขอเฮีย100 ล้านได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าย้ายเนี่ย
เอามาเอางี้ซื้อแพ็คคู่มากับชีเวลเนี่ย150 ล้าน
สงสารลูกชอดิแมวถ้าซื้อชีเวลมาสงสารลูกชอลูกชอก็เล่นไม่ค่อยดี
เออ
นะเล่นก็ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
นะเอาแม็กควายมาก่อนคนนึงนะ
ฮะ
อืม
ก่อนเปิดฤดูกาลหน้า
เอาแฮร์รี่เคน
อลิเคนอิลิกเซน
อ่ะ
เอริกเซน
เอามาให้หมด
อันโดไวเลล
อันเดอร์ไวเลล
ย้ายเยียระเบิดดิ
<laughs>
มีคนชมมาติชด้วยว่าเล่นดีวันนี้
โอเคไม่มาติด
ปกติวันนี้คุมจังหวะได้ดี
อ่า การดักบอลอะไรเนี่ยดีนะเออ
ดักบอลดักจังหวะคุมจังหวะได้ดีนะฮะแต่ว่าก็มีบางช่วงที่เขาจะดูโรยๆไปก็
ใช่
ค่ะ
ธรรมดานะฟุตบอลอายุเกิน3 มิด
ครับ
นะแล้วก็พอยืนระยะไปเรื่อยๆโดนคู่แข่งหมดอันนี้ผมต้องบอกงี้นะ
อืม
อืม
เวลาเราเล่นเกมรับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันเหนื่อยกว่าเล่นเกมรุก
เหนื่อยนะ
เพราะเกมรุกเนี่ยเขาอยู่กับฟุตบอล
เออ
ค่ะ
เทียบง่ายๆเลยนะฮะ
ลิงชิงบอลใช่ไหม
เล่นลิงชิงบอล
อืม
อืม
คนที่เล่นเป็นลิงเนี่ยก็ไล่บอลไปดิใช่ไหมบอลไล่บอลไอ้คนที่ไม่ใช่ลิงก็เคาะบอลกันไป
อืม ครับ
ค่ะ
ทำชิ่งกันไปนะคนเล่นเกมรับมันก็จะเหนื่อยกว่าวันนี้แมนยูครึ่งหลังเนี่ยเล่นเกมรับเต็มรูปแบบเลยแล้วก็พยายามหาจังหวะโต้เอาแต่วันนี้โต้ก็ไม่ค่อยดียังแต่เกมนี้ก็ถือว่าโชคดีนะที่ว่าเลส
อืม
ค่ะ
เตอร์เขาก็ยังไม่ค่อยคม
อืม
อ่า
นะเขาไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่
โดยเฉพาะเจมี่วาร์ดี้วันนี้เขารู้สึกผิดหวังตัวเองมากเลยมีโอกาส2-3 ครั้งนะเขาทำได้ไม่ดีเลย
ครับ
ปกติเวลาเขาได้โอกาสเขาทีมดีกว่านี้นะ
อืม ถ้าปกติวาร์ดี้จะคมกว่านี้โดยเฉพาะไอ้ลูกวอลเล่โล่งๆอ่ะตรงนั้นอ่ะ
แล้วอีแว่นนะอีแว่นนะ
อีแวนก็มีโอกาส2 ครั้งแบบเหน่งๆเกือบเกือบเหน่งๆ
ก็เกือบจะจ่ายให้เราด้วยเราทีนึงนะ
อ่า
ยิงวืดไปทีหนึ่ง
วืดไปทีนึง
มีวืดด้วย
แต่ลูกนั้นมันยิงยากอยู่แล้วนะ
ไม่แต่ว่ามันมีลูกตั้งแต่ครึ่งแรกอะที่
ได้มง
สกัด
มง
ไม่ใช่
อืม
อ๋อสกัดล้ม
อ๋อ
ที่
ใช่ไหม
ล้มล้ม
ล้มล้มล้ม
ลูกนั้นถ้าเป็นประตูนี่ฮาเลยนะ
เออจ่ายให้ ทีมเก่า
เออใช่
ก็ดูทรงของแมนยูแล้วนะครับพอเจอทีมระดับกลางๆพูดง่ายๆว่าทีมเลสเตอร์ระดับกลางๆ
อ่ะ
ก็ยังเขาเรียกว่าก็ยังพอเอาตัวรอดได้
ยังกินได้
ค่ะ
ยังพอเอาตัวรอดได้แต่ทีเนี้ยบทพิสูจน์มันอยู่ช่วง ที่จะถึงเนี้ย
นี่คือจะเข้าโปรแกรมอันนี้โปรแกรมพฤหัสแล้ว
จะเข้าช่วง18อรหันต์แล้ว
อ๋อนี่เราใช้คำว่า18 อรหันต์
จะผ่าด่านเมื่อก่อนเราดูเด็กๆเราดูไอ้มนุษย์ทองคำอ่ะ
เวลาอังอีกัวจะออกจากวัดสลิน
ไอ้ชื่ออะไรนะ
อังอีกัวปึงซีเง็กพวกเนี้ย
ไอ้ ปึงซิงเอ็ก
จะออกจากวัดสลินจะต้องไปผ่านด่าน18อรหันต์แล้วไปถือกระถางไปเอาอันนี้กระถาง
อ่า
แถวทูบ
ธูป เป็นรอยสัก เนี่ยเขาเรียกว่าด่าน18อรหันต์ใช่ไหม
ทีเนี้ยเจอละทีเนี้ยเดี๋ยวจะไปเยือนเชลซี
ครับ
นะเล่นกับ
เปเช
PSG เจอลิเวอร์พูล
แมนซี
อืม
เจอแมนซิตี้นะครับเจอแมนซิตี้ไม่เป็นไรผมยอมว่าเพื่อนบ้านกัน
ด้วย อ๋อ ยอมไปเลยใช่ไหม
เพื่อนบ้านกัน
เอาที่เจอสเปอร์ไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมไม่
เอา
ใช่เพื่อนบ้านสเปอร์ชนะไปก็ไม่ได้ลุ้นเสียของ
เอาโอ้โห
เสียของ
นี่ถ้าบอลนั้นปล่อยให้สเปอร์ชนะนี่ป่านนี้ตามแต้มเดียวนะ
เดี๋ยวก็ไปหลุดเดี๋ยวสเปอร์ก็ไปหลุดโอ้โห
<laughs>
เขาเรียกว่าไม่เคี่ยวพอใช่ไหมพี่จอมจะบอกอย่างนั้น
ใช่ไหม
แต่ถ้าแมนซียอม
ใช่ไหม ยอม
ยอมเพื่อนบ้านกัน
ฮะ
เพื่อนบ้านกัน
เมื่อก่อนนี้เห็นด่าเขาโอ้โหเพื่อนบ้านน่ารำคาญ
อืม
พอวันนี้มายอมเขา
<laughs> ยอม <laughs> แต่จริงๆผมก็พูดเล่นเหมือนกันแหละจริงๆอันนี้พูดตรงนะ
เออ
ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ย
ฮะ
เราจะคิดยังไงรู้ไหมเราจะคิดว่าคนรอบข้างเราเนี่ยเพื่อนคนรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ย
เขาก็มีความสุขนะ
เด็กหงทั้งนั้นเลยแล้วคุณแบบไปลองนึกดูดิ
เออเขามีความ เพื่อนเราทั้งนั้นเลยคนรอบข้างเรา
ใช่ไหมพี่แจ็คกี้เจ๊หมวยมาเฟียรี่
อ่ะ ใช่เขาก็คงจะมีความสุขแต่ให้เลือกได้ผมก็ไม่อยากให้ได้
โปรดิวเซอร์เราก็เด็กหงนะ
อ่ะเด็กหงใช่
ใช่ไหมโปรดิวเซอร์ก็เด็กหงเด็กหงกันเยอะ
ทั้งนั้นทั้งนั้น
นะครับ
ฮะ
ขายเลยไหมคะอเล็กซิสเนี่ยดีไหมพี่จอม
อเล็กซิสโอ้โหขายก็ไม่ค่อยได้ราคาแล้วมั้งแบบนี้
ก็มันไม่ได้ซื้อมาไง
ไม่ได้ซื้อมาเอาใช่ใช่แรก
เล็กซิสไม่ได้ซื้อมา
แต่ว่าก็แลกกับมิกกี้เด้อ
กับมาคิทายานมา
ก็ขาย15 ล้านก็ขายแม่งเลย
15 ล้านเองเหรอ
โอ้โห
15 ล้านเหรอ
ถูกไปไหมพี่
ถูกไปไหมอ่ะอเล็กซิสซันเชเขาเล่นเปียโนได้นะ
นะ เอาแพงมาเดี๋ยวไม่มีคนซื้อ เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวไม่มีคนซื้อเล่นเปียโนลูกกูก็เล่นได้
โอ้ ตอนเปิดตัวนี่พี่ สุดยอดเลยนะตอนเปิดตัว
เขาเล่นเปียโนนะมีโดนบนรอบเขาด้วยนะ
ก็เล่นเปียโนไงคนชมอ่ะลูกกูก็เล่นได้เปียโนอ่ะกูพาไปเรียนทุกสัปดาห์สยามกลการเว้ยเฮีย
<laughs>
มาละ
มีอ่ะไง
หมาแดง
อืม
กากเงี้ยเหรอ
คุณจิรวัฒน์ตอบเลยหมาแดงพ่อมึง
เออ
ด่ากันไปนะเอาไงอ่ะด่าก็ด่าไปผมเฉยๆแล้วผมเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันสูง
นะ
เออ
ด่ากันไปแล้วก็
ขนาดฝุ่นเรายังทำอะไรเราไม่ได้เลย
เอางี้แล้วกันเวลาด่าแล้วเนี่ยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าจะด่าแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็
อืม
เอาให้ถึงหมื่นเอาให้ถึงหมื่น
เออ
ที่สำคัญเนี่ย
กำลังจะถึงหมื่นแล้ว
ด่าไม่เป็นไรแต่กดไลค์กดแชร์ด้วย
ด่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืม
อืม อืม
นะฮะเข้าไป Subscribe
อ่า
นะครับ YouTube
ค่ะ
ของ
Siamsport
Siamsport นะฮะก็ข้างในมีอะไรให้ดูน้องพี่ชี่รู้ไหม
ฮะเนี่ย
มีเยอะมากข่าวสารนะคะแล้วก็มีไลฟ์ไปอยู่ในนั้นด้วยไหม
มีรายการด้วย
มีรายการมีอะไรมากมายก็ถ้าคุณเป็นคอกีฬาก็อย่าลืมติดตาม
เนี่ย
YouTube Siamsport นะคะ
อ่า
อ้าวพี่ชี่ต้องทำตามที่อัดฉีดไว้
อ้าวหนูชนะนะ
ฮะ
ไม่หนูชนะแต่ว่า
อ๋อ ยางรัดผมทีมงานมาเร็วสองเส้น
หนูต้องโดน อัดฉีดด้วย
หนูผูกจุกเหรอ
อืม
มา
ยางรัดผมยางรัดผม
โหฟังแล้วมันน่ากลัวนะหนู
เอา ครีมนวดผมมาเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่กลับมาเดี๋ยวพี่ไปหยิบให้มันอยู่ในห้องน้ำ
อ่ะเดี๋ยวหนูนอนเลยแล้ว
ครีมนวดผมมันอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวพี่ไปหยิบ
อ๋อ
เออ
มาให้
แล้วเดี๋ยวหนูนอนแล้ว
ฮะ
ปริมาณเยอะไหมฮะปริมาณเยอะไหม
ฮะ
เดี๋ยว
ประมาณเนี้ย
<laughs>
หุยมียางจริงๆด้วยเดี๋ยวคือพี่ชี่ข้องใจตรงที่อะไรรู้ไหม
มีมา อะ อะไรคะ
ทีมงานเนี่ยมีแต่ผู้ชาย
อืม
แต่มียางรัดผมอ่ะ
เออนั่นแหละดิ
ทำไมอ่ะ
ของแฟนเขาหรือเปล่าของแฟนเขา
ผู้ชายจริงเปล่า อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่จอมพูดไปเดี๋ยวหนูรวบ
อืม อืมอืมอืม
โอเค นะมีคนบอกโอ้โหมีคนแนะนำมาหลายตัวรูเบนเนเวสคุณแมวเพชรดูเป็นไงของวูฟใช่ไหม รูเบนเนเวส
กลางของวูฟ
เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก
กลาง
ก็โอเคนะผมว่าโอเคนะเป็นทีมชาติโปรตุเกสนะ
วูฟ เปิดบอลยาวดียิงไกลดีคุมจังหวะดีตัวนี้
ยิงดี
เอากล้องกลับมาให้หนูเห็นได้ไหมหนู
หลายทีมแย่งกันนะฮะ
รวบไม่ถูกอ่ะ
วูฟเขาก็จะเอาเป็น100 ล้านเหมือนกันนะรูเบนเนเวส
อืม
อืม
คุณอลงกรบอก
บอกว่าอะไรฮะ
คนภาคบอกแมนยูจะขึ้นที่5ถ้าอาร์เซนอลแพ้
อืม อืม
วงเล็บแล้วตอนนี้กูไม่ขึ้นหรือไงวะ
ก็ขึ้นแล้ว
ก็
ก็ใช่
เออ
คือแล้วไง
ก็ขึ้นแล้วอะ
เออ
มึงจะต้องบอกอาร์เซนอลแพ้อะไรนักหนาก็
เออ
ตอนนี้มันขึ้นแล้วอะ
ขึ้นแล้ว
คือแต่ถ้าอาร์เซนอลมันเสมอก็โอเคก็ลงมาใหม่ใ
ได้ไหม
อ่า
ช่ไหม
ฮะ
เท่านั้นเอง
ถ้าอาร์เซนอลเสมอเนี่ยอาร์เซนอลแซงนะ
ประตูได้เสียก็ยังดีกว่า
เอาครับ
ประตูได้เสียอาร์เซนอลดีกว่าแต้มจะเท่ากัน
แล้วเขาจะเสมอไหม้
การลุ นของอาร์เซนอลแมนยูแล้วก็เชลซีแย่ง top four นี่อือหือ สะเดานะพี่นะ
อันนี้สะเดาเลย
เออมันจริงอ่ะ
นะฮะ
สเปอร์ไม่แย่งด้วยเหรอคะ
โอ้ยสเปอร์เขามองไปที่แชมป์เขาไม่ได้มาดู
สเปอร์
โอ้
top four
ยเห็นไหมหนูก็ว่าทำไมเมื่อกี้เขาเงียบเรื่องสเปอร์ไป
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะสเปอร์จะได้แชมป์ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมาเยือนแอนฟิลด์เราหวังพึ่งอ่ะก็ต้องหวังพึ่ง ก็ต้องหวังพึ่งสเปอร์อีกนัด
โอ้โห
ทำให้
หนึ่ง
วันแล้วก็ต้องเชียร์สเปอร์
หนูได้หรือเปล่าทำให้หนูได้หรือเปล่า
ได้อย่างน้อยก็ไปยันเสมอให้ได้นะเออ
ฮะ
เอายัง
ยังเสมอให้ได้ก็ยังดีอะแมว
ข่าวดีของสเปอร์นะแฮร์รี่เคนอาจจะกลับมาก่อนมีนาด้วยซ้ำนะ
หายเจ็บเร็วใช่
อ่
เออ
ไหมฮะ
า
หายเจ็บเร็วขึ้น
คือโปเชตติโน่ยังตกใจแล้วไม่อยากจะเชื่อแล้วว่า
นี่ล่าสุดไปเอาวินเซนต์จันเซ่นกลับมาเหรอ
อ๋อคือตอนแรกว่าจะปล่อยไปให้ทีมนู้นปรากฏว่า
น่าเจ็บ
ไปปล่อยเอ็นคูดูแทนแล้วหน้าเจ็บด้วยก็เลยเก็บเอาไว้
ตกลงเขาสมองดีพะไอ้กูดูผมว่าเล่นดีกว่านะ
นั่นแหละดิ
ฮะ
ก็ตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะ เก็บเอ็นคูดูไว้เขามีอนาคตแล้วก็จะปล่อยแยนเซ่นแต่เวลา การกระทำเนี่ยมึงเก็บแยนเซ่นแล้วปล่อยเอ็นคูดูผมก็งงว่าไอ้พอสมันยังไงของมันเนี่ย สรุปคือแยนเซ่นเนี่ยจะอยู่กับสเปอร์แล้วก็
ครับ
ตอนนี้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ธรรมดาแล้วเป็นปกติแล้วแล้วก็มีลุ้นที่จะแย่งตำแหน่งถ้าเกิดว่าฟอร์มเขาดีนะ
เท่ากันไหมอ่ะ
นะ
ฮะได้รับโอกาสละครั้งที่สอง
คุณมนุวัฒน์บอกหมายเลข19ของเลสเตอร์เล่นดีมากครับใช่ไอ้ฮาวิบานป่ะหรือไอ้เจมส์ แมดิสันวะไอ้เจมส์แมดิสันเบอร์10ดิ ใช่ไหม19น่าจะเป็น
หมายถึงถ้าเป็นฮาวิบานตัวนี้ผมชอบนะ
ใช้ได้นะเป็นดูดาวรุ่งอยู่เลย
ใช้ได้ มีจังหวะหนึ่งกระชาก
นะครับ
ทางซ้ายแล้วก็เปิดเข้าไปสวย
นี่เหมือนทรงหลานหนูเลยเนี่ย
กล้าเล่นด้วย แล้วนี่มันเซเลอร์มูนด้วยอาจารย์
ใช่ไหมเท่ากันปะ
เนี่ย
ไหน
นี่
ของผมโอ้โหเป็นไงสะเดาไหมอาจารย์
โอ้โห
อะไรนะ
มัน
ขอไม้คทาหน่อย
ไม่เซเลอร์มูนดิ
อะไรนะ
มาอะไรฮะ
มันเหมือนหนังญี่ปุ่นที่เคยดูอยู่เรื่อง
<laughs>
หนังญี่ปุ่นที่เขานี่ไงพวกหนังไอ้เนี่ย
อ๋อ ซามูไรอะไรเงี้ย
อนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ซามูไรพ่อลูกอ่อน
นั่นแหละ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 
นี่คือทรงผมหลานหนูเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่ทำผมทรงนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าปกติต้องแบบ
ผู้หญิงนี่เวลาเขาแต่งเติงอะไรมันเล่นได้หลายแบบมากกว่าผู้ชายนะ
จะได้ นะผมว่าน้องพิชชี่ทำตรงนี้อ่านข่าวไทยรัฐทีวีก็โอเคนะ
จริง
อาจจะเป็นทรงที่ ดังก็ได้นะ
อาจจะเป็นเทรนด์ใหม่อะไรเงี้ยนะ
ลอง
บอกว่าเทรนด์เซเลอร์มูนกำลังมาแรง
ทรงนี้แหละลอง
ดูแล้วหน้าเด็กขึ้นเยอะเลยเห็นไหม
ถูกต้อง
ดูใสอ่ะดูใสอ่ะ
คือตอนนี้มีความสุขยิ้มจากข้างในยังไงก็ดี
ได้3 แต้มไง
เขาบอกเฮียบูหน้าหื่นมาก
ทำตัวให้ปกติ
เก็บหน้าเก็บหน้าเก็บ1 2 3
ผมนึกว่านี่ทำหน้าเหมือนมิสเตอร์บีนเลย
มีคนบอกเหมือนคนใช้
อ๋อแจ๋ว
แจ๋วอ่ะแจ๋วอ่ะ
นี่หนูต้องมีนี่ด้วยแป้งพม่า
อ๋อ
มีคนบอกว่าถ้า จบซีซั่นแมนยูได้ top four พี่บอบูจะวิ่งรอบอนุสาวรีย์10 รอบ
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอนุสาวรีย์เนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยทีนึงไม่อยากจะเล่าเลยเพราะเดี๋ยวมันไม่ดี
ทำไมฮะ
ก็ไปเข็นรถถังขยะรอบอนุสาวรีย์ชัยเลย
อ้าว ทำไมแล้วเพื่อนไม่ห้ามอ่ะ
เพื่อนคุณนอนอยู่ตรงนั้น
นอนอยู่ถังขยะ
เพื่อนคุณนอนอยู่ในถังขยะ ดีนะมึงพูดไปเนี่ยไหมกูอึ้งอยู่ตั้งนาน กูรออยู่ตั้งนานเมื่อไหร่แมวมันจะเข้ามันจะตบ
ผมก็พยายามจะเข้าอยู่
เมื่อไหร่จะตบให้
ถ้าไม่ตบนี่เซ็งไง
ไม่ตบก็นิ่งนิ่งนิ่งไป ชอบเฮียแมวครับตอน99มองอย่างเซียน นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้จัดแล้วคุณแมว
เขาให้ผมไปจัดที่ลาดพร้าว48ผมไม่ไปเพราะว่ารถมันติดมากเสียเวลา3 ชั่วโมงไม่คุ้มมาก
มีคนบอกว่าฟอร์ม DKR แบบนี้นะคะเลิกเตะบอลไปขายกาวเฮ้
เดี๋ยว
DKR
คุณซุ้มคนรักไก่ชนนะฮะ
ค่ะ
เม้นมาบอกว่าพูดถึงแมนยูบ้างครับเล่นเป็นไงบ้าง
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
กูเหนื่อยจะตายหาอยู่แล้วเนี่ย
มันอยู่ไหนมาเนี่ย
เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย เสียงจะไม่มีแล้วเนี่ย
เขาดูเราอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย
เขาเพิ่งมาดู
อ๋อ
สงสัยเพิ่งเข้ามาดูเขาไปดูย้อนหลังเอา
กูเหนื่อย
ไปดูย้อนหลังเอา
มีบอกว่าพีชชี่เหมือนเด็กขายถั่วร้านเหล้าเลยถ้าทาแป้งอ่ะ
เด็กขายถั่ว
เด็กขายถั่ว
ขายถั่วด้วยเหรอ หนูขายปลาหมึกได้ไหมหมุนๆน่ะ
เฮ้ยเขามีเด็กขายถั่วเป็น
ไม่ผู้หญิงน่ารักนี้ไม่มีส่วนใหญ่จะเป็น
สาวๆด้วยไม่ค่อยมีนะมีแต่ 20 บาท20 บาท
20 บาท20 บาทตรงไหนนายจ้า ก็วันนั้นไงที่เรางานเลี้ยงแล้วมันมาขาย20 บาทจริงด้วย
20 บาท
เออ
มีคนบอกว่าอยากได้บราน
บราน
ฮาวิบานไงฮาวิบาน
ฮาวิบานส์ฮาวิบานส์
เมื่อวานเจอพี่แมวที่เมรี
เมถุย
ไป
ไม่ได้ไปผมไป
เพชรบุรีตัดใหม่เปล่าวะ
เมื่อวานผมไปลงเบียร์ไม่เมรีวันนี้ก็โกหกแล้ว
ไม่ได้เมรีนะเคยไปไหมเมรีอ่ะ
ผมไม่เคยเที่ยวเมรี
มีแต่บีวา
ไม่เคยบีวาก็ไม่เคย
ริเวล่า
ไม่เคย
จูเลียนา
ไม่เอาเคย
วาเลนไทน์เจ้าพระยา2
ไม่เคย อ้าวเคย อืม
กูพูดมาเยอะนะเอมานูเอล
เคยอืม
ทุกที่แล้วสรุป
คลีโอพัตรา
ก็เคยไม่เคยไม่เคย
อัมสเตอร์ดัม
ไม่อ่ะไม่เคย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 
โอซาก้า
ไม่เคย
นิวกิมซัว
เคย
ซองอีเก๋
เคย
ที่ไหน
อ่ะนครสวรรค์
ทุย
เออ
แล้ววันที่ไปหาไอ้เก๋
ค่ะ
เด็กหมด
อืม
อ่า
แม่บอกเอาไอ้เก๋นี่แหละ
เจ๊
เอาเจ๊นี่แหละ ทุกตรงที่เขาอยู่เล่าเรื่องทะลึ่งไอ้แมว
อ๋อ
เอ้า
ไอ้บ้าไอ้ทะลึ่ง
ก็พี่ป้อนมาหมดเลยผมก็ดูเฉยผมเนี่ย
เนี่ยดูดิน้องก็นั่งหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
ตอนแรก หนูก็อุตส่าห์คิดว่าพี่ติ่งเป็นคนดี
อ้าวโอ้
จริงๆนะ
ก็ไปกับพี่จอมไง
แต่พี่จะบอกอะไรให้ไหม
อืม
คะ
ฮะ
เอาพี่พูดตรงนะยอมรับกันสารภาพตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่
อ่า อ่า
ว่า
เอากล้องจับภาพกว้างๆนิดนึง
อ่าทำไม
พี่กับแมวเพชรเนี่ยเวลามานั่งกับพี่ชี่เนี่ย
อืม
อ่า
ก็เป็นคนทะลึ่งนึงเอาพูดง่ายจังไรทั้งคู่
อ่า
จังไรทั้งคู่น้องพี่ชี่เนี่ยสัมผัสความจังไรได้โดย
เออ
อ่า
ที่ว่าไม่ต้องอะไรมากแต่
เออ
แต่
ไอ้กุยมาเนี่ยเห็นไหมมันจะนั่งนิ่งๆมันจะนั่งนิ่งๆ
เออเออเออ
เออ
มันจะแบบดูแบบเป็นคนอบอุ่นเป็นผู้ชายที่แบบดูไอ้ตังกุยอะไอ้
เออ
แต่
ตังกุยอะ
แต่
ตัวเหี้ยเลยพี่บอกให้ ตัวเหี้ยเลย
โอเคโอเคโอเคหนูจะฟังคำเตือนของผู้ใหญ่เอาไว้
พี่ไอ้กุยมันดูอยู่นี่มันเซ็ง
ก็วันนั้นน่ะพี่โค้ชตุ้มมาบอกว่าพี่ชี่ พี่กุ๋ยเนี่ยนะ ไม่ว่าบ้านพี่ชี่จะอยู่ไหนเขาก็ไปส่งได้
เห็นไหม
เขาจะบอกว่า
เอออ่
เห็นไหมเห็นไหม
เป็นทางผ่าน
า
คือพี่ชี่จะอ่านมันไม่ออกแต่พี่ชี่อ่านพี่บอบูพี่แมวเพชรเนี่ย
เออ เราก็มีแค่นี้แหละ
พี่
เออ
เออ
ชี่อาชีพที่ใจอ๋อไอ้สองคนนี้เดี๋ยวมันก็จะมาแทะโลมกูเดี๋ยวมันก็จะมาพูด
เออ
นู่นพูดนี่ทะลึ่งตึงตังใส่กู
อ่า
เออ
พี่ชี่ก็สามารถที่จะเดาได้เดาทางได้
อ่า
อืม
แต่ไอ้กุยเนี่ยที่จะเดาทางมันไม่ได้
<laughs>
พี่บอกไว้แค่นี้
เขาจะมาเงียบๆใช่ไหม
เขาจะมาเงียบๆมันจะมาเงียบๆมันจะเงียบแล้วเคยดูหนังไหมเวลามันพูดกับชี้หน้ามันจะนิ่งๆแต่แบบเดี๋ยวมันจะมีไอ้ลูกโป่งความ
เออ เออ
คิดอะ
pop up pop up
pop up ไอ้กุยมันจะหน้าอย่างเงี้ย
ปิ้ง เราต้องเป็นแบบอารมณ์แบบใส่แว่นในการ์ตูนญี่ปุ่น
เออหน้าเหมือนนะหน้าเหมือนไอ้กุยทำหน้าอย่างนี้นะ
มันจะทำ
ด้วยไหม
อ่า
หน้าอย่างเงี้ย
มีคนให้เปรียบเทียบระหว่าง DKR กับชไมเคิล
คนเขาเรียกอะไรอ่ะคือตอนชไมเคิลอ่ะ มันเขาเรียกอะไรแบบ
กองหลังไม่ปั้นขนาดนี้ไหม
ชไมเคิลรูปร่างมันสูงใหญ่ แล้วเวลามันยืนกลางมืออยู่ในโกเนี่ย
แม่งบังมิดเลยนะ
มันบังมิดเลยแล้วลูกมหัศจรรย์ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า
เออ
เอาพูดตรงนะ DKR เนี่ยลูกปฏิกิริยาเนี่ยดีกว่าด้วยซ้ำนะลูกแบบว่าพุ่งเซฟลูกแบบยากๆลูกไม่น่าเชื่ออย่างเงี้ยแต่ชไมเคิลผมยังให้ชไมเคิลนะ
เออ อ่ะ ชไมเคิล
ถ้าให้เลือกอ่ะผมยังเลือกชไมเคิลนะ
ผมดูมันเหมือนกับว่า มีบารมีมากกว่าคือทำให้กองหลังเนี่ยอุ่นใจได้มากกว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะตัวใหญ่ด้วยไง
มีลูกแบบมีลูกโวยวายมี
เออ
ลูกแบบ aggressive อ่ะใช่ไหม
มีวุฒิความเป็นผู้นำมากกว่าอย่างนี้ป่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็เปิดบอลดีว่ะออกบอลเนี่ยดีว่ะออกบอลโดยเฉพาะออกบอลด้วยแขนเนี่ยดีว่ะ นะฮะ
พี่ชายหนูชอบเล่าให้ฟังเรื่องชไมเคิลบอกว่า
เป็นไงฮะเขา
อืม
ถ้าช่วงต่อเวลาพิเศษอะแล้วอยากถ่วงเวลาชไมเคิลจะเตะบอลที่มันสูงๆแล้วมันนานมากนานแบบเดี๋ยวแป๊บนึงกรรมการก็เป่าปี๊ดๆละ
ว่านะ แล้วขึ้นไปทำประตูได้อีกด้วยไมเคิลเนี่ยขึ้นมาประตูได้อีก
อืม อ่าอ่า อ่า
เคยมีอยู่นัดหนึ่ง FA ครับชไมเคิลเนี่ยเจอผมจำได้เจอ วิมเบิลดัน
ฮะ
ค่ะ
นะครับตอนนั้นแมนยูเสมออยู่หรือตามหลังผมจำไม่ได้แล้วล่ะ
อืมอืม
ต้องขึ้นไปเล่นอ่ะน่าจะตามหลังอยู่ท้ายเกมเพราะถ้าเสมออยู่ไม่ขึ้นหรอก
ท้ายเกมแล้วใช่ไหมฮะท้ายเกม เออ
ต้องตามหลังอยู่แหละ
ตามหลังอยู่
ขึ้นไป แล้วตีลังกายิงเข้าโอ้
เข้า
ฮะ
โห
เลย
ดีใจลั่นบ้านอ่ะ
ฮะ
ชไมเคิลนะ
เกม Monday Night ผมจำได้ Monday Night
เกม Monday Night ดีใจ
หนูจะ
อ่า
ลั่นบ้านเลยโอ้โหใจก็ตีลังกายิงเข้า
อืมอืมอืม
ปีไหนอะคะ
ล้ำหน้า
เอ้า
นานแล้ว20 ปีแล้วอายุ 90 ยิงสวยตีลังกายิงเลย
ยิงก็สวยเลย
หนูกำลังจะบอกว่าหนูจะไปหาเทปดู
ล้ำหน้า
ทำไมไม่เคยได้ยินลูกนี้
เจอวิมเบิลดันไปดูไปหาดูไปหาเพราะมันไม่ได้ประตูไง
อืม
อ๋อจำได้แล้วแมตช์นั้นที่เจโมนาซัดไป200,000
อืม
ต่อลูกหนึ่ง
คุณทุเชาบอกพี่บูวันนี้เราเกือบตายเลยนะครับ
อืม
ก็ วันนี้ผมบอกแล้วไงถือว่ารอดตัว
หนักหนัก เออ
นะรอดตัวได้
วันที่เล่นไม่ดีนะแต่ว่าเก็บ3แต้มได้เนี่ยผมว่าโอเคนะ
เออ
แต่ก็โอเควันนี้แมนยูอาจจะบอกว่าเล่นไม่ดีแต่ก็ไม่ได้แย่พูดง่าย
ไม่แย่อ่า
ค่ะ
ไม่ถึงกับแย่ไม่ถึงกับว่าโอ้โหพวกทำอะไร
อ่า
เอ
วะอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้น
อใช่ใช่ใช่
อืม
นะก็ถือว่าเล่นไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ว่า
ฮะ
แย่อะไรมากมาย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
นะ
เห็นว่าเล่นเงี้ยดีเลยแล้วเดี๋ยว เลสเตอร์เล่นในบ้านคราวหน้าก็เชียร์เลสเตอร์ได้
เชียร์เลสเตอร์เลสเตอร์เป็นที่ทีมที่สองในใจ
อืม อืมใช่ใช่
คุณหนุ่มอนัทพงศ์บอกเจอปีเตอร์โวโกกาดไม่ใช่ปีเตอร์โวโกกาดนะฮะก็ชื่อทีมโรเตอร์โวโกกาดไอ้ที่เจอโวโกกาดนั้นได้ประตู
อืม
อ่
ครับ
อันนั้นขึ้นไปหม่งอันนั้นเป็นบอลยูฟ่าครับนะคนละแมตช์กับที่ผมพูดถึง
า อืม
โรเตอร์ที่เราเคยเรียกโลทัวร์อะไรนั่นใช่ไหม
เมื่อก่อนเขาแข่งคิงคัพไง
เขามาคิงครับ
อืม
เขามาเล่นคิงคัพเราก็เรียกเขาโรทัวร์จริงๆก็อ่านว่าโรเตอร์โวโกกราด
โลทัวร์โรเตอร์ ครับ
นะทีมของรัสเซียตอนนี้ก็หายเงียบไปแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับอ่ะโอเควันนี้นะฮะทิ้งท้ายนะฮะ
อืม
จ้า
ขอแสดงความยินดีกับเด็กผีด้วย
อ่า
ขึ้นที่5นะฮะชนะ9ใน10นัด
ครับ
เย่
นะครับ
รอเชียร์เกมนัดต่อไปให้เพื่อนร่วมเมืองเราเก็บชัยชนะนอกจากจะได้ไล่บี้ลิเวอร์พูลแล้ว
ครับ
อ่า
เรายังเป็นที่5แบบ1สัปดาห์อย่างน้อย
แล้วนี่เสาร์หน้าโปรแกรมเสาร์หน้า
เสาร์หน้านะแมนยูเจอฟูลแลมคู่แรกเลยนะฮะทุ่มครึ่ง นะครับแล้วก็คู่เอก
ลิเวอร์พูลบอร์นมัธ
ลิเวอร์พูลเจอบอร์นมัธนะครับ
อืม
อาร์เซนอลไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ นะก็
ฮะ
ค่ะ
ดูแล้วก็ไม่ได้มีแมนซิตี้เชลซีเป็นคู่เอก
โอ้สเปอร์
โอ
วันอาทิตย์
เจอเลสเตอ้ร์สนุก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 
โอ้โหเลสเตอร์ 3นัดเลยนะเจอลิเวอร์พูลเจอแมนยูเจอสเปอร์
สนุกละ
เอาอยู่ไหมคะเอาอยู่ไหมคะสเปอร์ถ้าดูจากเกมนัดนี้แล้ว
แล้วกู โอ้ย สบาย
อ่า
สบาย
เสียงดูเสียงดูฟังเสียงฟังเสียง
สบายสบาย
ไหนไหนขอสบตาด้วย
คือถ้าบอกว่าสบายเฉยๆจะไม่
มันจะไม่สบายสบายโอ้
สบายมาก
ชิวๆอะ
โอเค
ครับ
นี่มาละ
อะไรมีเหรอ
จ๋า
ดอมไงล่ะใครจะรู้
อืม
กระจอกว่าเด็กผี
อ่า
ฮ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด่ากันนะด่ากันแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเอาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ